เออเลยผสมกัน
หาครับช็อตนี้ครับ
นี่นะครับนานาครับสภาพไม้นะครับผม วันนี้มาสายเลยครับผม เดี๋ยวไปดูสภาพไม้กันครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนานานักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกันอีกแล้วครับน้าใจเด็กวัง Fishing นะครับผม วันนี้ก็จะพามาลง หน้าดินนะครับนะนะวันนี้ก็มีเวลาสักครึ่งวันนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับนะนะสภาพไม้วันนี้ก็ถือว่าสวยนะครับมาก็ไม้ว่างครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมวันนี้ก็เบ็ดมาหกคันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ตัวกลับบ้านหรือเปล่านะครับวันนี้ ก็ไปรอลุ้นไปรับชมพร้อมกันครับผม นี่นะครับตอนนี้ก็ ลงเหยื่อชุดแรกไปแล้วนะครับผม มีน้ำบอลมาเล่นด้วยครับแวะมาหานะครับผม มาตีเบ็ดช่วยสองคันนะครับ ก็ไม่รู้จะเป็นไงนะครับ สำหรับครึ่งวันวันนี้นะครับ ตรงที่ผมตกวันนี้ก็คือเป็นจุดรวมของแม่น้ำปราจีนนะครับมันจะเป็นจุด ไอ เขื่อนน้ำจากเขื่อนพระปงกับเขื่อนห้วยสมงจะมาประจบกันตรงนี้นะครับแล้วก็จะไหลผ่านแม่น้ำเป็นแม่น้ำปราจีนนะครับผม
เป็นแม่น้ำบางปะกง
ตรงนี้ ตรงนี้เขาเรียกแควหนุมานนะครับเป็นจุดรวมนะครับรวมน้ำนะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นครับว่า จะเป็นยังไงครับผม ว่าจะมีไซส์ใหญ่ให้นาได้ชมกันหรือเปล่านะครับไปลุ้นครับ
นี่แหละแค่
โอ้โห
เฮ้ยเอ้ยยิงตามหรือเปล่าวะ รุด
อยู่หรือเปล่าวะกินแห้งเลย โอ้อยู่อ่ะ โอ้อยู่เฮ้ย ต้องการเนี่ยเลยวะ ตัวสั้นโกงมัน ขาดเลยเลย นั่นปากกาวะ
มันคือเด้งบนกันอยู่
เออเออมาสวนหย่อนไป
ไม่เออใช่ใช่
วัดสวิง
หาครับช็อตนี้ครับฮะ
น้องน้าเลย
หนึ่งล้ม
เปิดหนอกนิดหน่อยเลยขาดเลย
ได้ไฮไลท์ละ
โดนนะครับนะครับปลาอะไรครับตัวแรก
ไปคง
ได้ไฮไลท์ละ
เดี๋ยวมันอีกเนี่ยเขา
นะครับอื่นเราก็กินด้วยขอโทษพอ เอาเรือเราลงน้ำเรามันก็ไม่อาบ
แป๊บเดียวปลาเดียวแล้ว
ก็โดดน้ำไปช่วยเขาดิ อยู่ไกลไหมวะ
อืม
อยู่บนหัวเลย
โอ้โหเลย มันขึ้นเลยครับนะครับ
ปลาอะไร
เพิ่งลงแค่
กาครับสายทาง
นาทีนาทีสองนาทีเองนะ เพิ่งลงแค่นาทีสองนาทีสามนาที
เรียบร้อยมาแล้วครับแต้มแรกครับนะนะ
ปลาอะไรอ่ะ
โอ้
สิบนาทีรู้เรื่อง
สิบนาทีรู้เรื่องครับนะนะครับ
สวย
แต้มแรกก็เล่นเลยครับ กับไงหลังครับ
ได้เร็วมาก
ทางนี้มันกินเยอะ
สิบนาทีครับ
ยกออกเลยครับ มันน่าจะโลกว่า นี่ครับนานาครับมาแล้วครับแต้มแรกครับผม ประมาณสิบนาทีนะครับผมลงเหยื่อสิบนาทีโดนเลยครับ ปากกาไซส์สวยๆครับผม แต้มแรกครับผมมันมาครับ มาตั้งมา
ปลายี่พกหัว ไม่ใช่ของมึง
ใช่ เดี๋ยวไว้โถ ไม่ชอบห้าเลย ตอนนี้ก็ลงเหยื่อชุดสองแล้วครับนะนะ ชุดแรกก็ผ่านไปชั่วโมงนึงก็ได้แต้มเดียวนะครับ แล้วก็มีปลาเล็ก เข้ามากิน บ้างนะครับแต่วัดไม่ติดนะครับนะนะเพราะว่าโฟมมันค่อนข้างที่จะเม็ดใหญ่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับตอนนี้ก็ให้นาบอลตีเหยื่อนะครับ
อ๋อที่เดินโดนหา
ชุดนี้ให้นาบอลตีเหยื่อนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ ว่าจะมีไอ้กาไซส์สวยๆ เพิ่มอีกไหมครับนะนะครับ ไปลุ้นพร้อมๆกันครับไป
กูเองกูเอง
เดี๋ยวเรารอกัน มาแล้วครับนะนะ
เฮ้ยลูกประตูยังไงเนี่ย
มาแล้วครับแต้มที่สองครับ โดนไหม
จับหัวคิด
จะอยู่หรือเปล่านะครับนะนะ
ไม่อยู่ดอก
โอ้
เฮ้ย
โอ้อยู่อยู่ โอ้กำมังครับนะนะ <laughs> มาแล้วครับกำมังแต้มที่สองครับนะนะ ใส่ทอดนะครับผม แต้มสองมาแล้วครับผม
ไปดูปัน
นี่ครับกำมังครับผมใส่ทอด
กินคำไม่เสียง
ก็ เสียดายเลยนะครับนานาครับเมื่อกี้นี้ กด กดวิ่งไปวัดไม่ทันนะครับน่าจะเป็น ปากกานะครับคิดว่านะครับไม่มีเสียงกระดิ่งนะครับนานากดคันรูปลงไปวิ่งไปวัดไม่ทันนะครับน่าจะสะบัดหลุดก่อนนะครับผม เสียดายมากครับผม โอ้ตอนนี้ก็ บ่ายสองโมงครึ่งนะครับ ก็ยังมีผลงานแต้มหนึ่งอยู่นะครับผม ก็ยังมี ปากกาแล้วก็กำลังหนึ่งแต้มนะครับสองแต้มนะครับผม ก็ยังได้ลุ้นอยู่นะครับนานาเมื่อกี้เสียดายครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับนะนะครับ ตอนนี้ก็สองโมงครึ่งแล้วครับผมไปครับ โอ้เสียดาย โอ้ รอตั้งนานครับนะครับมาแล้วครับ ตะเพียนนะครับผม นี่ครับนาครับ ตะเพียนไซส์สวยๆครับผม ดูครับเต็มมือนะครับผม โอ้แต้มที่สองครับ ไซส์สวยครับผม โอ้กว่าจะมานานนานนะครับ
เรากินเป็นประการ
ตอนนี้ก็ มีเพิ่มมาเพิ่มอีกหนึ่งแต้มนะครับปลาตะเพียนไซส์สวยๆนะครับนานาครับ ก็ตอนนี้ก็ปลากาหนึ่งแต้มแล้วก็กำมังแล้วก็ตะเพียนนะครับผม สำหรับครึ่งวันก็ถือว่าพอได้สนุกครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อประมาณสักอีกครึ่งชั่วโมงนะครับนานาครับ ว่าจะมีตัวเพิ่มอีกไหมครับถ้าไม่มีก็คงจะต้องกลับบ้านนะครับผม ไปลุ้นกันต่ออีกสักครึ่งชั่วโมงครับผมไปครับ น่าจะเพี้ยนตัวนั้น ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงแล้วครับนานาครับ ก็น่าจะได้เวลากลับกันแล้วครับผม ก็วันนี้ก็ถือว่าพอได้สนุกนะครับครึ่งวันนะครับมาเที่ยงก็ตอนนี้ก็สี่โมง ก็จะเก็บของกลับกันแล้วครับ แล้วก็แบตจะหมดด้วยครับนานะกล้องก็แบตจะหมดแล้ว แล้วก็ สำหรับ คลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปท้ายปีนะครับผม เอาไว้ปีหน้าเราพบกันอีกใหม่นะครับว่า จะไปลงหมายไหนนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาดูผลงานนะครับผมวันนี้ เนี่ยเดี๋ยวก็จะเก็บของกลับกันแล้วครับ สี่โมงกว่าแล้วนะครับ
เอาก็ปลากาทีแรก
นี่นะครับผลงานวันนี้ครับครึ่งวันนะครับผม
ไม่รู้
นี่นะครับปากกากับปลาตะเพียนนะครับไซส์โบนะครับ ปากกาก็น่าจะได้ประมาณโลกว่าๆนะครับปลาตะเพียนก็น่าจะเกือบโลนะครับผม ผลงานครึ่งวันนะครับ
ปลายังไม่กลับ
นี่ครับ สภาพไม้ช่วง สี่โมงนะครับ ก็ได้สองแต้มนะครับ สามแต้มก็มี ปลากาแล้วก็ปลาตะเพียนแล้วก็ปลากระมัง สาม ปลากระมังหนึ่งตัวตะเพียนหนึ่งตัวแล้วก็ปลากาหนึ่งตัวนะครับก็ถือว่าไม่แห้วนะครับผม ก็สำหรับปีนี้นะครับ ก็ต้องจบเพียงเท่านี้ครับเอาไว้ปีหน้านะครับพบกันใหม่ สำหรับนาๆท่านใดนะครับ ปีหน้าก็ขอให้ออกไม้ก็ขอให้ มันหมานกันนะครับแล้วก็ขอให้ อยากได้อะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ตามตามดังปรารถนานะครับ ก็สำหรับปีนี้ ต้องลากันไปก่อนนะครับผมเอาไว้พบกันปีหน้าครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ